รับความเดือดร้อนจากกองบินสาม
ที่ไหนครับ
อ่าที่ ตอนตอนนี้ที่
ของเราแล้วนะคะพูดไปเลยค่ะ ให้เราไปอยู่ตรงไหน จะมาฝากเขตแดนให้เราไปทำกินตรงไหน เราอยู่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่า
ต้องการที่ดินทำกินค่ะ
ไม่มากไม่น้อยกันแล้วแต่
ต้องการอะไรกันครับ
เราต้องการ
ต้องการเยียวยา
จะฝากถึงใครครับนี่
ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชา และผู้เกี่ยวข้อง
ทั้งหมด
ประชาชนหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเข้ามาเข้ามา เอาน้องๆเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามา
การอะไรครับ
เราต้องการได้รับการเยียวยา และที่ดินทำกิน ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
ตกแล้ว เลิกไม่ดีเลย
เดี๋ยวมาอยู่เขาเดินมาอยู่ ใจ
นายยังไม่มา
ดูนักข่าวนี่พ่อใหญ่เออดูพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่ทำมากินนี่ทำมาพ่อใหญ่นี่
พี่สุรเดช ไม่อะไม่โนมาเซ็งไม่เดือดร้อนเหรอ อ่า เราก็มีนะทุกอย่าง แต่เราครบ
นี่สู้ไหมนี่สู้ไหม
เนาะบ่ถูจังไหนฝนตกกระถู
เออ
นี่เพียงเริ่มต้น
รอรอรอเจ้านายมารับหนังสือนะคะรอมา รอ ฝนตกเราก็ยังรอ นี่นะเอาหมวกมาทำ แม่
<laughs>
อืมไปละลงเอกสารเสร็จออกไปดีกว่า
ตอนนี้ท่านไปราชการอยู่อ่าเริ่มเชิญครับเชิญตัวแทนผู้แทนครับ
พอดีว่าก็บางคนเขาก็มีที่ดินที่ทำกินเพียงผืนเดียว
อืม
อืมเสียที่ดิน
ครับ
ตรงนี้ไป
ครับ
ครับ ก็ไม่รู้จะไปหาที่ดินที่ไหนทำกินกัน
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ตรงนู้นมาเปลี่ยนกัน
เนี่ยเขาบอกว่ายึดตามหนังสือสัญญา ตัวฉันเองเนี่ยปลูกปาล์มไปแปดร้อยเจ็ดสิบต้น แล้วปาล์มเพิ่งจะ ตำนานในที่เดียวกันแปลงเดียวกันสามสิบห้าไร่เนี่ยนะ จะให้จะให้ชาวบ้านทำยังไงโดนจับแล้ว คือ ชาวบ้านอ่ะถูกกระทำอยู่ต่างหมู่บ้าน แต่ตรงนี้เรามองกับมันมันไม่ใช่แล้วค่ะ มันนะที่จะมีรถไปส่งลูกทุกวัน ตอนนี้ก็ยังบางคนก็ยังเดินไปบางคนก็ยังปั่นจักรยานไป
ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมนะคะแต่เราก็จะมาขอยื่นหนังสือคัดค้านตรงนี้ไว้ก่อนตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง นะคะอยู่ก่อนที่จะมีฝูงบินสองศูนย์หก มาดูแลพี่น้องเนี่ยพี่น้องทุกคนไม่ได้คัดค้านไม่ได้คัดค้านบางคนเป็นหนี้ธกสหลายหมื่นหลายแสนบางคนหลักล้าน
หลายล้าน
คนเป็นหนี้ธกสครับอยากจะ
นานแล้ว ทีนี้ก็ไม่ใช่หนี้ธกส
ห้าเรื่องใบอนุญาตเรื่องพห้านั่นแหละ จะใช้พื้นที่ แล้วจะต้องรับผิดชอบยังไงเพื่อ จะต้องรับค่าเยียวยาต่อไปไหมสามนะแล้วก็แต่ที่บางคนเนี่ยเราเมื่อ
อ่าโอเคโอเค
ก็ที่บ้านเหรอคะที่บ้านเนี่ยก็ อยู่มาตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่สงครามโลกที่สอง มีพ่อขุดหลุมเพาะไว้อย่าให้ลูกออกไปข้างนอกให้อยู่แต่ข้างในหลุมเพาะ เขาบอกว่าเครื่องบินมันจะมาเขาว่าอย่างนี้ ก็อยู่แต่เกิดละค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเหรอ หกสิบกว่าหกสิบหกค่ะ ก็มีมีแม่อักเก้าสิบห้า ยังดูแลอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเขาให้ย้ายไม่รู้ที่จะไปอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะ
จ้า
อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าเขาเอาที่คืนจะทำไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ก็อาศัยนี่แหละเป็นหูเป็นตาให้นะค่ะ ขอความ
คะรวมพื้นที่แล้วก็น่าจะหลายพันไร่อยู่นะคะซึ่งทางกองทัพอากาศโดยการปกครองของกองบินสามไม่ได้มีการเยียวยาหรือว่าให้คำชี้แจงกับพี่น้องประชาชนทั้งสี่ตำบลนี้เลยนะคะ ตอนนี้ในส่วนที่ทางกองบินนะคะกองบินสามได้ปักแนวเขตคือเสาแดงเนี่ย ก็จำนวนน่าจะร้อยกว่ารายนะคะพื้นที่ก็น่าจะร่วมสองสามพันไร่นะคะตรงนี้ทางกองบินสามก็ยังไม่ได้ชี้แจงว่าจะเยียวยาพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างไงนะคะ มันก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนค่ะเกิดความทุกข์ร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะที่ดินส่วนใหญ่นี้หลายๆท่านนะคะหลายๆครอบครัวก็ได้มาจากบรรพบุรุษสืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายค่ะ ถ้าทางกองบินนะคะกองทัพอากาศมาบอกเลิกสัญญาเช่าพี่น้องประชาชนส่วนนี้นะคะจะเอาที่ดินไหนทำมาหากินที่อยู่อาศัยที่สร้างบ้านไปแล้วนะคะบางคนมีหนี้มีสิน เยอะแยะนะคะในทั้งที่ธนาคารธกสหนี้นอกระบบนะคะแล้วประชาชนไม่มีที่ดินทำกินจะให้เขาอยู่อย่างไรจะให้เขาอยู่ที่ไหนจะให้เขาดำเนินชีวิตอย่างไรนะคะตรงนี้เราก็วอนนะคะทางนักข่าวทุกช่องนะคะให้เป็นตัวแทนพี่น้องทั้งสี่ตำบลนะคะคือตำบลห้วยโจดตำบลวัฒนานครตำบลโนนมะเค็งตำบลหนองแวงนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการบอกเลิกสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุนะคะ ตรงนี้นะคะว่าเขาจะมีการเยียวยาพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แบบไหนนะคะเราต้องการความชัดเจนนะคะเหมือนที่ท่านออกหนังสือมาบอกเลิกสัญญาพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทางพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบก็ต้องการความชัดเจนนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรว่าท่านจะเยียวยาพวกพี่น้องประชาชนในพื้นที่สี่ตำบลนี้แบบไหน นะคะพี่น้องประชาชนยินดีให้พัฒนาพื้นที่แต่ท่านก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนที่ท่านยกเลิกสัญญาเช่าไม่มีบ้านอยู่นะคะไม่มีที่ดินทำกินนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีพ่อแม่พี่น้องท่าน
นะครับหลายๆอย่างไม่มีอิสระในการ
ไม่มีอิสระในการทำ
ในการพัฒนานะครับเรื่องถนนหนทางเอ่ยเรื่อง ประปาอะไรเอ่ยนะครับหรือการทำไร่ทำนานะครับ
ออก ออกเลขที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยปลูกบ้านอย่างเงี้ย
กองบินก็จะมาบอกเรานู่นนี่นั่นห้ามทำนู่นนี่นั่นนะครับเราก็ อยากทราบว่า เราล่ะชีวิตเราอยู่ตรงนี้นะครับตั้งแต่พ่อแม่ตายายมานะครับปัจจุบัน เราจะทำอะไรก็ไม่ได้นะครับแม้แต่ขอเลขที่บ้านก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้แม้แต่ตัดต้นไม้นะครับออกจากบ้านที่ไม่ไปทับ ถูกเสาไฟนะครับทหารมาตรวจเจอก็จะจับติดคุกนะครับคือน้าสงัดบ่อทองนะครับมีหลักฐานด้วยนะครับ